บทที่ ยี่สิบสาม หมีเทอแรน ผู้เล่นเลเวลหนึ่งหลายสิบคนวิ่งมา พื้นที่หน้าปาร์ตี้ของซื่อเฟิงก็เริ่มคึกคักขึ้น คนนี้มีปัญหาจริงๆ เขาหิวโหยที่จะเข้าดันเจี้ยน จนยอมเอาแม้แต่มือใหม่เลเวลหนึ่ง เขาไม่รู้หรือว่ามีอีลิทปาร์ตี้เลเวลสองกลับมาหลังจากตายแล้ว ใครจะสนใจเขาล่ะ มือใหม่ก็เป็นมือใหม่ เราจะไม่สามารถเข้าใจความคิดของพวกเขาได้ ผู้เล่นเลเวลสองที่เข้าแถวยาวๆ เริ่มหัวเราะเยาะการกระทำของซื่อเฟิงทีละคน พวกเขาต้องการดูซื่อเฟิงกลายเป็นตัวตลก พวกนั้นน่าสนใจจริงๆ แม้แต่ฉันยังไม่มั่นใจมากนัก ในการเคลียร์ Deadly Forest แต่พวกเขากลับอยากเคลียร์ด้วยกลุ่มผู้เล่นเลเวลหนึ่ง ริมฝีปากของเจาหยู่อีรู่โค้งขึ้นเล็กน้อย เผยรอยยิ้มที่เปล่งปลั่งขณะมองไปทางซื่อเฟิง เสียงของเธอแฝงด้วยการเยาะเย้ยและดูถูก เจนเทิลสโนก็ส่งสายตาไปทางซื่อเฟิงจากระยะไกล อารมณ์ของซื่อเฟิงทั้งสงบและมั่นใจ เขาไม่โกรธจากการถูกหัวเราะเยาะ ทุกการเคลื่อนไหวของเขาดูเป็นผู้ใหญ่มาก ไม่ต่างจาก เอ็กซ์เพิร์ต ใน God's Domain ที่เธอเคยเห็นมาก่อน แต่เธอไม่เข้าใจว่าความมั่นใจของซื่อเฟิงมาจากไหน Deadly Forest เป็นดันเจี้ยนแรกของ Redley Town และเป็นครั้งแรกของทุกคนที่ได้สัมผัสกับดันเจี้ยนใน God's Domain ความยากของมันเป็นสิ่งที่ไม่รู้ แม้แต่ Elite Party ของกิลด์ยังเลือกสมาชิกอย่างระมัดระวังก่อนเข้าดันเจี้ยน ในทางกลับกัน ซื่อเฟิงไม่สนใจเลยสักนิด ราวกับแค่รวบรวมผู้เล่น หก คนก็เพียงพอแล้ว บางทีฉันแค่คิดมากไป เขาเป็นแค่ผู้เล่นเลเวลหนึ่ง จะเคลียร์ Deadly Forest ได้ยังไง เจนเทนสโนลูบผมสวยงามของเธอ ใจเธอไม่คิดถึงการกระทำแปลกๆของซื่อเฟิงอีกต่อไป เธอมองที่มือของเธอที่ข้อมูลผู้เล่นแสดงอยู่ เลเวลสอง Summoner การโจมตีเวท ยี่สิบแปด พลังชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบ การป้องกัน แปด ความเร็วการเคลื่อนที่ สี่ ตก คนต่อไป หลังจากนั้น Cursemancer อีกคนก้าวไปข้างหน้า คนนั้นส่งสถานะของตัวเองไปให้เทพธิดาหิมะ เจนเทนสโนด้วยความกังวล ในอีกด้านหนึ่ง ซื่อเฟิงก็กำลังดูข้อมูลผู้เล่นเช่นกัน แม้ว่าเขาจะไม่มีเกณฑ์ต่ำสุด แต่เขามีเกณฑ์พื้นฐาน อุปกรณ์และเลเวลของผู้เล่นเลเวลหนึ่งเหล่านี้ แย่กว่าผู้เล่นเลเวลสองที่ปาร์ตี้ของเจนเทนสโนกำลังสรรหามาก แต่พวกเขายังคงเป็นผู้เล่น ตราบใดที่พวกเขาไม่ได้เพิ่ม แปด แต้ม Attribute อิสระในช่วงแรก ๆ โอกาสในการเคลียร์ Deadly Forest ด้วยปาร์ตี้ หก คนจะสูงมาก ส่วน Shield Warrior และ การ์เดียนไนท์ ที่เพิ่มแต่ความแข็งแรง หรืออาชีพอาวุธ แต่ไม่เพิ่มความคล่องแคล่วทั้งหมด ถูกปฏิเสธ พี่ใหญ่ชวนผมด้วยครับ แม้ว่าผมจะเป็นแค่ การ์เดียนไนท์เลเวลหนึ่งแต่ผมมีอุปกรณ์ common เลเวลศูนย์หนึ่งชิ้น และแต้ม Attribute แปด แต้มของผมยังเหลือหมด ผมสามารถเพิ่มตามความต้องการของคุณได้เลย เยาวชนชื่อโคลาขอร้อง ดวงตาเต็มไปด้วยความคาดหวัง ซื่อเฟิงแปลกใจเล็กน้อย การ์เดียนไนท์ ที่ไม่เพิ่มแต้ม Attribute เลย สามารถถึงเลเวลหนึ่งได้ มันเป็นผลงานชิ้นเอก ต้องรู้ว่า การ์เดียนไนท์ มีการโจมตีต่ำมาก ทำให้การฆ่ามอนสเตอร์ยาก โดยปกติเขาจะปาร์ตี้กันเพื่อฆ่ามอนสเตอร์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการฟาร์ม พวกเขาจะเพิ่มความแข็งแรง สองถึงสาม แต้ม ไม่งั้นการ leveling จะช้าเกินไป การ์เดียนไนท์โคลาหรอ โคลา โคลา เมื่อซื่อเฟิงมองหน้าของโคลา และร่างกายสูงใหญ่กล้ามแน่นของเขา เขารู้สึกว่าคุ้นเคยบ้าง ทันใดนั้น เขาจมลึกเข้าไปในคิด ความทรงจำของเขาดูเหมือนจะมีคนอย่างนี้อยู่ ใช่แล้วไทแรนต์แบร์ซื่อเฟิงจำได้แล้ว ชื่อของไทแรนต์แบร์คือโคลา ไทแรนต์แบร์เป็น เอ็ม ที หลักของกิลด์อันดับหนึ่ง Brilliant Stars ในช่วงแรก ๆ ของ God's Domain ไทแรนต์แบร์ไม่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง เขาถูกไล่ออกจากกิลด์อันดับ สาม Heaven's Crown ด้วยซ้ำ หลังจากเข้า Brilliant Stars โคลาก็เริ่มเปล่งประกาย เขาเปลี่ยนจาก เอ็ม ที ของปาร์ตี้ธรรมดา เป็น เอ็ม ที ของ Elite Party หลักในกิลด์เขาติดอันดับที่ สิบห้า ใน Leaderboard การ์เดียนไนท์ของ Star Moon Kingdom โคลาเป็นที่รู้จักในเรื่องทั้งโจมตีและป้องกัน ซื่อเฟิงไม่เคยคิดว่าไทแรนต์แบร์จะวิ่งมาหาเขาเอง โคลาเป็นคนขี้อายด้วย แตกต่างจากไทแรนต์แบร์อีก สิบ ปีข้างหน้า ทันใดนั้น ซื่อเฟิงก็มีความคิด ปัจจุบันไทแรนต์แบร์ยังไม่ได้เข้า Heaven's Crown อย่าว่าแต่ Brilliant Stars ถ้าซื่อเฟิงสามารถดึงโคลามา และทำให้โคลาเป็น เอ็ม ที ของเขาเอง การ Dungeon Dive ในอนาคตจะง่ายขึ้นไม่ใช่หรอ พี่ใหญ่ผมรับประกันว่าจะเชื่อฟังคำสั่งของคุณอย่างเด็ดขาดเมื่ออยู่ในดันเจียน โปรดพิจารณาด้วย น้ำเสียงของโคลาแฝงไปด้วยการขอร้อง ซื่อเฟิงเกือบจะหัวเราะออกมา ไทแรนต์แบร์ผู้ยิ่งใหญ่จะพูดด้วยน้ำเสียงกระซิบแบบนี้เพื่อตำแหน่งในดันเจียน แต่ซื่อเฟิงยังคงกลั้นไว้ ผู้เล่นเลเวลหนึ่งที่มาที่นี่ล้วนหวังจะได้โชค ปาร์ตี้อื่น ๆ ที่เข้า Deadly Forest ด้วยผู้เล่นเลเวลสองยังไม่ดีเลย อย่าว่าแต่ผู้เล่นเลเวลหนึ่งอย่างพวกเขา หากพวกเขาสามารถเข้า Deadly Forest สักครั้ง และโชคดีได้อุปกรณ์หนึ่งหรือสองชิ้น มันจะช่วยพัฒนาการในอนาคตของเขาได้มาก ตอนนั้นการเข้ากิลด์ใหญ่จะง่ายขึ้นมาก โอเค ฉันสามารถรับนายเข้ามาได้ หน้าของซื่อเฟิงกลายเป็นจริงขณะพูดว่า แต่นายควรรู้ว่าการพามือใหม่เลเวลหนึ่งอย่างนายเข้า Deadly Forest ไม่ง่าย ฉันไม่สามารถแบกนายผ่าน Deadly Forest แล้วหลังจากนายได้อุปกรณ์ นายก็ไปเข้า Elite Party อื่น ฉันจะได้แค่ความเหนื่อยยากไม่ใช่หรอ เมื่อซื่อเฟิงพูดจบ ผู้เล่นเลเวลหนึ่งหลายคนก็ส่งสายตาดูถูก นายเองก็เป็นมือใหม่เลเวลหนึ่งไม่กล้าพูด แต่ซื่อเฟิงไม่สนใจความรู้สึกของคนเหล่านี้ เขายังคงพูดต่อว่า ฉันต้องการสร้างปาร์ตี้ที่มั่นคง แม้ว่าเราต้องการสมาชิก ก็จะให้ความมั่นคงเป็นหลัก ถ้านายอยากเข้าดันเจียน นายต้องเตรียมตัวระยะยาว เมื่อฉันเรียกนายไป Dungeon Dive นายต้องมา นายไม่สามารถปฏิเสธเพราะมีธุระอื่น แล้วนายจะเลือกอย่างไร เมื่อผู้เล่นคนอื่น ๆ ได้ยินซื่อเฟิงพูดแบบนั้น พวกเขาก็เงียบไปทันที เจตนาของซื่อเฟิงชัดเจนมาก ถ้านายอยากเข้าปาร์ตี้ นายจะไม่สามารถเข้าปาร์ตี้อื่นในอนาคต อย่าว่าแต่เข้ากิลด์ทุกคนรู้ว่าการเข้ากิลด์เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเองอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันพวกเขาไม่มีคุณสมบัติเข้ากิลด์เหล่านั้น ดังนั้นพวกเขาจึงมาลองโชค หวังจะได้อุปกรณ์หนึ่งหรือสองชิ้น พวกเขาอาจจะเข้ากิลด์เหล่านั้นได้ในภายหลัง แล้วพวกเขาจะสามารถละทิ้งโอกาสเข้ากิลด์ดีๆ เพื่อเข้าดันเจียนได้อย่างไร โคลาก็ไม่เคยคิดว่าซื่อเฟิงจะให้เข้าเรียกร้องแบบนั้น แต่มันก็สมเหตุสมผล นายไม่สามารถหวังให้คนอื่นพานายขึ้นมา แล้วจากไปเมื่อนายแข็งแกร่งขึ้น แต่ซื่อเฟิงขาดความน่าเชื่อถือเมื่อเขาพูดคำนี้ ตอนนี้เองแบล็กกี้ยืนออกมาและพูดด้วยความโกรธ แค่มองดูพวกมือใหม่พวกนาย ไม่มีใครต้องการพวกนายในดันเจี้ยน แล้วพวกนายยังอยากเข้ากิลด์ในอนาคต และเพลิดเพลินกับผลประโยชน์ของพวกเขาอีกหรือ พวกนายคิดว่าตัวเองเป็น expert หรือเอาพวกเราเป็นไอ้โง่ โคลาคิดว่าสิ่งที่แบล็กกี้ expert พูดมีเหตุผล แม้แต่ expert เลเวล สอง ที่มีอุปกรณ์บรอนซ์สามชิ้น ยังอยู่ในปาร์ตี้นี้ ในขณะที่โคลาเองเป็นแค่มือใหม่ป่าเถื่อน เขามีสิทธิ์อะไรจะบ่น ขอบคุณพี่ expert ที่ให้คำแนะนำ น้องจะพยายามปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด โคลาขอบคุณแบล็กกี้อย่างต่อเนื่อง แบล็กกี้รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย จากการถูกขอบคุณ และเรียกว่า expert โดยโคลา แบล็กกี้เป็นแค่ expert ปลอมสนิท แต่การถูกเรียกแบบนั้นทำให้แบล็กกี้อยากเป็น expert ใน God's Domain มากขึ้น แบล็กกี้ทำได้สวย ซื่อเฟิงชูนิ้วโป้ง เงียบๆชมแบล็กกี้ ซื่อเฟิงไม่เคยคิดว่าแบล็กกี้จะเชื่องไทแรนต์แบร์แบบนั้น ไทแรนต์แบร์ยังเรียกแบล็กกี้ว่าพี่ใหญ่ด้วยหน้าที่เต็มไปด้วยความเคารพอีกด้วย แบล็กกี้สับสนทันที เขาไม่เข้าใจว่าเขาทำอะไรที่คู่ควรได้รับการชมจากซื่อเฟิง แต่เขายังคงดีใจมาก อย่างน้อยเขาก็ทำอะไรบางอย่างเพื่อซื่อเฟิง แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันแน่ มากกว่า สิบ นาทีต่อมา ซื่อเฟิงก็รวบรวมผู้เล่นได้ครบ หก คน ตอนนี้พวกเขาสามารถเริ่มดันเจี้ยนไดวายได้แล้ว หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ซื่อเฟิงจะนำทีมเข้าดันเจี้ยนเดดลี่ฟอเรสต์ การผจญภัยครั้งแรกของโคลา หรือไทแรนต์แบร์อนาคต จะเป็นอย่างไร และความลับของซื่อเฟิงจะถูกเปิดเผยอีกเมื่อไหร่ ติดตามความตื่นเต้นต่อในบทต่อไป ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไปค่ะ